พี่จอนมานี่แล้วลูกมา ยังไงน้องวันดีเขากินข้าวอยู่ แล้วหนูจะกินข้าวไหมหนูกินอิ่มแล้วใช่ไหมลูก พี่จอนกินอิ่มแล้ว เออเออเออ จ้าลูก พี่จอนต้มขาค่ะ เอาไม่เอาอันนี้ให้ลูก อืม อืมอ่ะ อร่อยไหม พี่จอนอร่อยไหมลูก ฮะ พี่จอนอร่อยอยู่ใช่ไหม พี่จอนอย่าไปฉี่ใส่ ตรงนั้นนะลูกนะ นะคะ กินยัง อร่อยไหม กินกัญชาอร่อยไหมลูก ฮะ พี่จอนอร่อยไหม ฮะ อร่อยไหมแม่ถามว่าอร่อยไหม พี่จอนอร่อยไหมลูก อร่อย เหรอ พี่จอนอร่อยอยู่ใช่ไหม ใช่ไหมคะ ฮะ พี่จอนอร่อยอยู่ใช่ไหมคะ ฮะ อร่อย เหรอ พี่จอนจอน พี่กระจอนกระจอน พี่จอนจอน พี่จอนอยู่ไหน พี่จอนจอนอยู่ไหน พี่จอนจอนเอ้ย พี่จอนจอนของมามี่ มามี่มามี่มามี่ จัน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 จอนเอาจัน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 จอนจันจอนจันจอนจันจอน น้องจันจอน จันจอนเอ้ย จันจอน แล้วลูกกินข้าวหรือยังเนี่ย ฮะ ลูกกินข้าวหรือยัง กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม กินข้าวอิ่มแล้วใช่ไหม จอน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  แล้วลูกอิ่มยัง พี่จอนอิ่มยัง ฮะ ไหนน้องวันดีอยู่ไหน น้องวันดีออกมากินข้าวเสร็จแล้ว ใช่ไหมคะ หรือยัง แล้วลูกกินอิ่มแล้วใช่ไหมคะ ฮะ พี่จอน พี่จอนจอน พี่จอนจอนเอ้ย ไปอยู่กับน้องวาสนาไหม ฮะ ไปอยู่กับน้องวาสนาไหนแม่ดูซิ โอ้ ดูเนี่ย โอ้ เล็บหนูวีกวากหมดเลย โอ้ย นี่ไงอะ กินหมดแล้ว อร่อยไหม อร่อย เหรอ พี่จอนอร่อยแล้วลูก โอ้ พี่จอนอร่อยอยู่ใช่ไหมคะ ลูกกินอิ่มแล้ว กินข้าวอิ่มแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เอาอาหารมาให้กินใหม่นะลูกนะ โอเคไหม จะกินหรือไม่กิน ฮะ จะกินหรือไม่กิน กินหรือไม่กิน ถ้ากินเดี๋ยวฉันเอาให้เธอ หรือไม่กิน กินอยู่ใช่ไหม อร่อยไหมลูก อ่ะ หมดยัง แล้วพี่จอนอยู่ตรงไหนเนี่ย ไปนอนที่ไหนกลางคืนมาเนี่ย ฮะ เดินไปเดินมา แล้วหนูไปอยู่ไหน แต่ละวันเนี่ยไปอยู่ไหนคะ ไหนอยู่ไหน โอ้ พี่จอน พี่จอนนี่ช่างน่ารักจังเลยอ่ะ น่ารักสุดๆเลย เนาะ โอ้ โอ้ ชอบเล่น พี่จอนขี้เล่นแน่ๆเลยเนี่ย ใช่ไหม ใช่ไหมคะ โอ้ย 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 ไหนน้องวันดีอยู่ไหน น้องวันดีเขามากินข้าวเสร็จยัง ฮะ น้องวันดีเสร็จแล้วเหรอ โอ้ย ดูสิ ดูสิเธอ ไหน ไหน ว้าย โอ้ย โอ้ เล็บเธอยาวมาก เล็บพี่จอนยาวมากนี่ ใช่ไหม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพี่จอนหน่อยนะคะ บ๊ายบายค่ะ